That's not so bad.
Not so bad.
Frank!
โอเค มาละ สนุกแน่วันนี้
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD คงงงงงึกงึกงงงงึกงึกอยู่ว่าเสียงจ่าหายไปไหน ก็อย่างที่เราได้เห็นได้ชมกันนะเมื่อคลิปที่จ่าได้โพสต์ลงไปเมื่อวานนี้หรือว่า 2 วันก่อน เกี่ยวกับการทดสอบน้องๆทหารพันจ่าที่เป็นทหารน้องใหม่นะครับ ที่จะได้เลื่อนขั้นมาเป็นพันจ่า เราพาพวกน้องไปอยู่ค่ายของนาวิทโยธิน หรือค่ายแคมป์เพนเดอร์ตันหรือแคมป์ทาเลกาแล้วก็เข้าไปในค่าย เดลลิมาที่เป็นบ้านของ AAV ก็มีการทดสอบหลาย ๆ อย่าง ทำให้เสียงจ่าหายไปด้วย เพราะว่าต้องตะโกนโวกเวกโวกเวกใส่พวกน้อง ๆ นะ ต้องวากวากใส่ให้เขา เพื่อกระตุ้น แรงให้เขามีกำลังทำต่อไป เหมือนในคลิปต่างๆ ที่มีพวกทหารมาตะโกนใส่ทหารน้องใหม่ว้าวว้าวว้าวนี่แหละจ่าก็ทำเสียงมันเลยหายไปครับ เสียงมันเลยตอนนี้เหมือนเสียงเป็ด โอเคจ่ามาวันนี้มานำเสนออะไรเหรอ ก็คลิปที่จ่าลงไปเมื่อ 2 วันก่อน พูดเกินๆไปว่า เฮ้ย ทดสอบ 24 ชั่วโมง อย่างงุ้นอย่างงี้ พวกพันจ่าต้องผ่านขั้นทดสอบต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ภายใน 24 ชั่วโมง วันนี้จ่าจะพามา ชบา ชบา ไม่เห่าลูก เอาเอาเอาน้องหมาจ่าเริ่มงอแงละ วันนี้จ่าจะ เอาคลิปบางส่วนกับกิจกรรมที่ พวกทหารน้องๆพันจ่าผ่านไป เอามาแบ่งให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้ชมดูว่ามีด่านอะไรกันบ้าง แต่ว่ามี section หนึ่งนะสำหรับ พวกคนที่สนใจเรื่อง ทหารหน่วยรบพิเศษ จะได้ไป วิ่งกับพวกน้องๆ ออกกำลังกายกับพวกน้องๆในวันที่เราทดสอบเขาเนี่ย ไปวิ่งอยู่ในไอ ค่ายเดลลีมา เป็นค่ายของนาวิทโยธิน เป็นบ้านของ AAV ของนาวิทโยธิน AAV คืออะไรครับ AAV ก็คือไอตัวที่มันคล้ายๆรถถัง แล้วก็เอาน้องๆ นาวิทโยธินเข้าไปนั่งอยู่ข้างใน แล้วก็มันก็จะยิงออกจากเรือลำใหญ่ ๆ แล้วก็ขนจาก นาวิกโยธินพวกนี้ขึ้นบกนะครับ แต่เป็นบ้านก็คือแปลว่ารถ AAV เนี่ยมีเป็น10 10 10 10 10 10ร้อยกว่าลำอะเต็มไปหมดเลย แต่ที่ว้าวว้าวว้าวที่สุดก็คือ จ่าได้ไปเจอหน่วยรีคอนหนึ่ง บ้านของรีคอนหนึ่งหน่วยรบพิเศษของกองทัพนาวิกโยธิน จ่าก็เลยไปแอบถ่ายปุ๊บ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 มาให้พี่น้องได้ชมกัน ว่ามันจะสุดยอดบกกล้วยเต้มากน้อยแค่ไหนอ่ะไปชมดูแล้วกันครับ ว่ากิจกรรมต่างๆที่พวกน้องเข้าไปทำกันเนี่ย มีอะไรกันบ้าง มา ตามมา
โอ้ damn, what is that? อะไรอะครับ อะไรครับ โอ้ย โอ้เฮ้ย โอ้โห อะไรอะ วันนี้จ๋าบุกค่ายนะครับ บ้าน Amphibian นะครับ โอ้โห เอาสักลำไหม กี่ลำไหม ทุกคนครับ ตอนนี้จ๋าก็ได้มาอยู่ในค่ายของนาวิกโยธินอีกสถานที่หนึ่ง แต่ค่ายนี้เป็นบ้านของ AVV ถ้าใครไม่รู้จัก AVV เดี๋ยวจ๋าจะแปะรูปให้นะครับ เป็นบ้านเพราะว่าติด ทะเล ถ้าเรามองไปตรงนู้นจะเป็นทะเลหมดเลยนะครับ แต่วันนี้จ๋าบอกแล้วว่าจ๋าพาน้องๆนักเรียนพันจ่ามา วันนี้เขาก็ อันนี้ เราขอนาวิกโยธินใช้นะครับ อันนี้จริงๆแล้วก็เป็นobstacle course นะครับ ก็ถือว่าเล็กๆอยู่ แต่ก็จะเห็นได้ว่ามีของอะไรเพียบเลยนะครับ แล้วก็ นี่ พี่ๆนาวิกโยธินก็กำลังฝึกอยู่กำลังเล่น combat คาราลองตรงคาราเต้กันอยู่นะครับ แต่นี่เนี่ยมาละวิ่งมาละ วิ่งมาละวิ่งมาละ มาบอกแล้วมันแน่ๆ ดูครับ แล้วก็อยู่ดีๆก็กำลัง พวกน้องๆพันจ่า โอ้มาแล้วครับ วันนี้สนุกแน่ โอ้โห มากันแบบสุดยอด มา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  จ่าอยู่ไหนครับ อยู่ไหน อยู่ไหน บอกแล้วไม่ธรรมดา วันนี้สงคราม สงครามล้วนๆ สงครามล้วนๆเลยครับ โอ้จ่าอยู่ไหนครับเนี่ย CB ตอนนี้เราอยู่ ศูนย์ Recon 1นะครับ ของนาวิกโยธิน เมื่อกี้เขาก็จะมีการฝึกโดยการเอาของเรือเขาลงทางนี้ ไปทางนี้นะครับ แล้วถ้าเราดูมองไกลๆเนี่ย จะเห็นเรือของ Recon ได้เห็นไหมครับกำลังยืนคุยกันอยู่นั่นนะหน่วย Recon หมดเลย ที่กำลังยืนกับกลุ่มเพราะเราจะเห็นเรือเขา เดี๋ยวจ่าเข้าไปใกล้ถ่ายให้ดูครับ ก็นี่บรรยากาศ Recon รู้สึกเป็น Recon ทีม1นะครับ Recon 1 Recon 1 Not so bad.
Frank!
มาละสนุกแน่วันนี้
Trying to set sail? Yeah, we gotta set sail. Frank is gonna be in there, I'm telling you. Old man Nick said he's going in naked.
เย้นี่ครับพี่น้องคือว่าตอนนี้เราอยู่ในค่าย Marine Corps นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นที่พักของทหารต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็แต่ MCX ก็เป็นมินิมาร์ทหรือว่าเป็นร้านค้าร้านสะดวกซื้อเขามาตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็เปิดคือให้พวกน้องๆทหารที่กำลังมาฝึก แล้วก็เขานอนเขาพักก็มาซื้อของได้ แต่ Chick-fil-A มาตั้งอยู่ตรงนี้ครับ คือมันเป็น Chick-fil-A มันก็เหมือนคล้ายแมคโดนัลล์เหมือนเบอร์เกอร์คิงอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นเบอร์เกอร์เฉพาะไก่อย่างเดียวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า
I don't have any business. I don't have any experience in the business. And
แต่ปัญหาคือว่า คือเขาจะมาขายแหละ แต่ว่าจ่าอยู่ตำแหน่งที่จ่าอยู่มันไกล แล้วมันรอบไปด้วยภูเขานะครับ มันเลยไม่มีคลื่นโทรศัพท์ พอไม่มีคลื่นโทรศัพท์เนี่ย พวกน้องๆที่มาขาย Chick-fil-A เนี่ยเขาก็ขายไม่ออก ขายไม่ออกกันนะครับ ก็เลยตอนนี้แจกเบอร์เกอร์ Chick-fil-A ฟรี โอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นทหาร มีได้ก็ได้ บอกแล้ว มีได้ก็ได้มันถึงคือขนาดคือแต่คือว่าเฮ้ยทำไมจ่าพูดแล้วก็แล้วก็บ่อยจังน่ารำคาญนะอู้ค่าย Marine นี่มันสนุกแต่สนุกว่า Chick-fil-A. Chick-fil-A for free. Free? They don't have internet transaction, so they can't charge on the card. So they have to give it out. Otherwise, they have to throw it away.
บอกให้เพื่อนนะครับว่า <laughs> Chick-fil-A ฟรีเขาก็ไม่เชื่อกันอีก ต้องบอกเขาอธิบายว่ามันไม่มีอินเทอร์เน็ต โอ้โหครับ แต่วันนี้ยังอีกยาว เราตื่นมาตั้งแต่ตี 4วันนี้บอกแล้วพวกน้องๆทหารก็จะอยู่ประมาณเกือบ 24 ชั่วโมงครับ ก็ประมาณวันหนึ่งเต็มๆ
Yeah, let me get some.
You know, bro. I told you not to say nothing.
Where's that sweet and sour sauce, man?
Oh, no, no, no. This is better. Yeah, man.
They don't know, okay? They don't know.
Yeah. จ่าก็ร่วมทำกับข้าวเขาด้วยครับ ก็มีข้าวผัดกับวุ้นเส้นจ่าทำให้เขากิน
Sour sauce.
You need some? Oh, yeah.
I know how it goes.
Snap.
Yeah, he plays these sports, man. Yeah. I ain't these days, man. I ain't even gonna knock it.
Yeah. I'm trying to get him to do something, man. Oh my goodness.
I wish I can get my kids to like do something.
He gonna do something.
But they are gamers all the way. They're happy. They're not doing